ช่วงนี้มาแลอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนกำลังจับตาแลโดยเฉพาะเรื่องของการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะคะหลังจาก
อืม
kick off ให้พี่น้องประชาชนผู้เป็นหนี้นอกระบบไปลงทะเบียนเนี่ยปรากฏว่ามียอดการลงทะเบียนสูงสุดเนี่ยมีทั้งกรุงเทพมหานคร
อื้อฮือ
ส่วนสงขลาเนี่ยสูงมาเป็นอันดับ2ของประเทศเลยนะคะโดยจังหวัดสงขลามียอดการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบสูงเป็นอันดับ2ของประเทศขณะที่การลงทะเบียนยอดช่วง2วันแรกของการลงทะเบียนเนี่ยก็มีผู้ลงทะเบียนไปแล้วว่า
ค่ะ
37,000 คนก็มีมูลค่านี้ว่า 1,528 ล้านบาทค่ะ หลังรัฐบาลเปิดให้ประชาชนผู้เป็นหนี้นอกระบบลงทะเบียนเพื่อขอรับการช่วยเหลือผ่านศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบณที่ว่าการอำเภอศาลากลางจังหวัดรวมทางการลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ก็ปรากฏว่าในห่วง2วันก็คือ1และก็2ธันวาคมมีผู้มาลงทะเบียนรวมทั้งแมทเนี่ย 37,579 รายแบ่งเป็นการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์เนี่ย 36,338 รายแล้วก็การลงทะเบียนด้วยตนเองที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบ 1,241 รายจำนวนเจ้าหนี้เนี่ยมีสูงถึง 19,061 รายรวมๆแล้วก็มีมูลค่านี้ว่า 1,528 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะทีนี้ไว้แลข้อมูลจังหวัดผู้ที่ลงทะเบียนสูงสุด5ลำดับแรกก็คือลำดับ1กรุงเทพมหานครมีผู้ลงทะเบียนเนี่ย 2,496 รายเจ้าหนี้ 1,493 รายก็มีหนี้ว่า131 ล้านบาทส่วนตามมาติดๆเลยอย่างที่บอกคือจังหวัดสงขลามีผู้ลงทะเบียนเนี่ย
ค่ะ
1,671 รายเจ้าหนี้821 รายก็มีหนี้ว่า73 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนลำดับที่3ก็จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะคะขณะที่นายสมนึกพรหมเขียวค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เดินทางไปยังเทวาการอำเภอสะบาย้อยค่ะเพื่อตรวจเยี่ยมศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอสะบาย้อยพร้อมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบนะเพื่อรับการช่วยเหลือจากรัฐบาลโดยมีนายนพพร นูแพทย์นายอำเภอสะบาย้อยแล้วก็เจ้าพนักงานประจำศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเนี่ยให้การต้อนรับแล้วก็ด้านประชาชนผู้เดินทางมาลงทะเบียนเนี่ยบอกว่าดีใจค่ะที่รัฐบาลเห็นความสำคัญถึงความเป็นอยู่ของประชาชนยอมรับว่าการเป็นหนี้ถือว่าเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจโดยเฉพาะหนี้นอกระบบนะคะที่ต้องหาเบี้ยเนี่ยนะมาจ่ายเป็นรายวันและก็ขอขอบคุณจังหวัดสงขลาค่ะที่ได้เปิดศูนย์ให้บริการประชาชนตั้งโต๊ะรับลงทะเบียนแบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยอายุเยอะแล้วนะจะให้ลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวก็คงยากเพราะว่าทำไม่เป็นหากพี่น้องประชาชนค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหานี้นอกระบบก็ยังคงลงทะเบียนได้นะคะเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ depd.dopa.go.th ค่ะหรือว่าเดินทางไปลงทะเบียนโดยตนเองที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขหนี้นอกระบบนะคะที่ศาลากลางจังหวัดเทวาการอำเภอนะและก็สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครทุกแห่งโดยสามารถขอรับคำปรึกษาและก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ได้โหลด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้เป็นหนี้นอกระบบแล้วก็ประสงค์อยากจะให้ทางรัฐช่วยไกล่เกลี่ยแล้วแก้ไขปัญหาให้เนี่ยก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้นะคะตามช่องทางที่บอกที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าจะผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะได้24ชั่วโมงเลยหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายด่วนศูนย์ดำรงธรรม1567โทรได้ตลอด24ชั่วโมงได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้ว